สมเด็จพระโพธิญาณมีพระทัยอันที่จะสนองพระคุณนั้นสุดเนืองนองเพื่อตอบสนองพระคุณมารดา พระธรรมได้หนอจะพอเทียมเท่าคุณค่า เท่าเทียมพระคุณมารดาเมื่อทรงพิจารณาพระอภิธรรมปิฎกและนามีค่าเท่าเทียมพระคุณมารดอน ทรงกวักพระหัตถ์ตรัสเรียกซึ่งพระพุทธ ชนนี จงเข้ามาที่นี่เถิดนายพังลาจร ตถาคตจะได้ใช้ค่าน้ำนมและข้าวปอน แต่พระคุณพระมารดรที่ทรงเลี้ยงดูอาทรทุกชาติมิขาดตอนพระคุณมารดรยิ่งใหญ่ ทรงยกพระมารดาเป็นประธานบรรษัทเทพไทยที่มาแล้วตรัสพระเทศนาอภิธรรมเจ็ดคัมภีร์ช่วยชี้ทำให้ เริ่มตั้งแต่สังคีนีจนถึงมหาปัฏฐานเรื่อยไป ตลอด3 เดือนมิเลือนหายไม่หยุดพักเลยเพื่อมุ่งหมายจนกระทั่งสุดท้ายพระมารดาได้พระโสดาบัน ทรงเนรมิต พระพุทธนิมิตประทับแทนสถิตยามพระทรงฤทธิ์ทำกิจประจำวัน เช่นถึงเวลาเช้า เสด็จภิกขาจารพุทธานิมิตก็ประทานแสดงธรรมแทนทันที ทั้งวรรณสันฐานพระสุรเสียงพระรัศมี ดังหนึ่งว่าพระองค์ยังทรงประทับคงที่ทุกเทพไทยไม่มีไหนได้เลยรู้ได้ ฝ่ายว่ามหาชนที่รวมพลณปัตภีนับแต่องค์พระชินสีลอยลับเมฆีหายไป ยังเฝ้ารอคอยไม่ถดถอยลาไกลคอยนับว่าคราใดองค์พระจอมไตรจึงจะคืนมา จึงพร้อมใจกันไปไต่ถามพระโมคคัลลา ว่าพระผู้ทรงชัยหายไปในห่วงนภาบัดนี้องค์พระสัมมาเสด็จประทับอยู่ณที่ใด บัดนั้นองค์พระโมคคัลลานั้นจึงให้ไปถามพระอนุรุทธะจึงจะรู้ได้ ชนทั้งหลายได้ฟังดังนั้นจึงพากันไป ถามพระอนุรุทธะดังหมายให้รู้แจ้งหมดความแคลงใจพระคุณเจ้าบอกว่าพระทรงชัยจำพรรษาในแดนดาวดึงส์ ขณะนี้ทรงแสดงพระอภิธรรมทั้งเจ็ดคัมภีร์โปรดพระพุทธชนนีทั้ง3 เดือนนี้นาทีไตรตรึง พอออกพรรษาจึงลาจากฟ้าแดนดาวดึงส์ มหาชนฟังคำรำพึงว่าจะคอยจนกว่าจะถึงวันที่พระองค์ลงจากดาวดึงส์ ได้เห็นได้พบได้เคารพดังใจคะหนึ่งแล้วจึงจะจรจากไป พระโมคคัลลานะ มิได้ตอบเหล่ามหาชนทั้งหลายว่า พระบรมศาสดาเสด็จประทับอยู่ณที่ใด ทั้งที่ท่านก็รู้อย่างประจักษ์ใจว่า พระบรมศาสดาเสด็จจำพรรษาในดาวดึงส์เทวโลก ก็เนื่องจากว่า ท่านเป็นผู้มีอัธยาศัยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กว้างไกลมีวิสัยทัศน์ หวังจะให้คุณานุภาพของผู้อื่นปรากฏชัดแก่มหาชนพุทธบริษัททั้งหลาย ที่กระหายใคร่จะรู้องค์พระสัพพัญญูประทับอยู่ณที่ใด ท่านจึงให้ไปถามไถ่จากพระอนุรุทธะเถระเจ้า แท้จริง ก่อนที่พระบรมศาสดาเสด็จขึ้นไปเทวโลก ก็ทรงทราบเหตุการณ์นี้ดีอยู่แล้ว ฉะนั้นจึงได้ตรัสสั่งแก่พระโมคคัลลานะ ให้คอยช่วยแสดงธรรมแก่พุทธบริษัทเหล่านี้ และอนาถบิณฑิกะเศรษฐีเป็นผู้ให้อาหารแก่ชนทั้งปวง เหตุดังนั้น อนาถบิณฑิกะคหบดี จึงคอยจัดอาหารและสิ่งอำนวยความสะดวกแก่มหาชนเหล่านั้นจนตลอดไตรมาส ครั้นอีก7 วันจะถึงปวารณาออกพรรษา มหาชนก็พากันไปหาพระโมคคัลลานะ กราบเรียนถามท่านว่า
พระบรมศาสดา จะเสด็จลงจากดาวดึงส์ณที่ใดและวันไหนกันแน่ หากข้าพเจ้าทั้งหลาย มิได้เห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วจะไม่ยอมไปจากที่นี่
พระโมคคัลลานะ จึงสำแดงฤทธิ์ชำแรกพื้นปฐพีแล้วไปผุดขึ้นณเชิงเขาสิเนรุราช เข้ากราบพระบรมครู ถวายกราบทูลเรื่องทั้งหมดโดยละเอียด พร้อมทั้งวันเวลาที่พระบรมศาสดาจะเสด็จสู่โลก ลำดับนั้นองค์พระบรมศาสดาจึงตรัสว่า
ดูก่อนโมคคัลลานะ เวลานี้สารีบุตรเชษฐาของเธอ สถิตอยู่ณที่ใด
ข้าแต่พระบรมครู เวลานี้พระสารีบุตร ไปจำพรรษาอยู่ใกล้ประตูเมืองสังกัสสนครพระเจ้าข้า
ดูก่อนโมคคัลลานะ ตอนนี้ไปอีก7 วัน จะถึงวันมหาปวารณา ตถาคตจะลงจากเทวโลกณที่ใกล้ประตูเมืองสังกัสสนคร ถ้าชนทั้งหลายใครจะเห็นตถาคต ก็จงไปสู่สถานที่นั้นเถิด
พระโมคคัลลานะน้อมรับพระพุทธฎีกา แล้วบังคมลากลับสู่มนุษย์โลก และบอกกล่าวแก่มหาชนทั้งหลายให้ทราบโดยทั่วกัน